สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดแม่ฮ่องสอน จัดกิจกรรมมหกรรมการออม ห้าสิบเอ็ด ปี ทุนชุมชนขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานราก เนื่องในวันคล้ายวันก่อตั้งกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตครบรอบ ห้าสิบเอ็ด ปีค่ะ ที่กาดชุมชนคนพอเพียงหน้าศาลากลางจังหวัดแม่ฮ่องสอน นายเอกวิทย์มีเพียรผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมมหกรรมการออม ห้าสิบเอ็ด ปี ทุนชุมชนขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานราก ระดับภูมิภาค เนื่องในวันคล้ายวันก่อตั้งกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตครบรอบ ห้าสิบเอ็ด ปี เพื่อให้ประชาชนเกิดความตระหนัก และเห็นความสำคัญของการออม รวมถึงการสร้างวินัยทางการเงิน โดยมีหัวหน้าส่วนราชการ เจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชน และสมาชิกกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตเข้าร่วม
ภายในงานค่ะมีกิจกรรมต่างๆมากมายอาทิการจัดแสดงนิทรรศการความสำเร็จการดำเนินงานกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตจำนวนเจ็ดอำเภอกิจกรรมการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในเรื่องการส่งเสริมการออมการวางแผนการใช้จ่ายทางการเงินโดยธนาคารออมสินและธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรและกิจกรรมคลินิกให้คำแนะนำการดำเนินงานกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตและจัดทำบัญชีการดำเนินงานกิจกรรมเครือข่ายกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตจากบูธสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอจำนวนเจ็ดอำเภอ
จังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะมีกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตจำนวน สองร้อยห้าสิบห้า กลุ่ม มีสมาชิกจำนวน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่ คน เงินทุนของกลุ่มจำนวน หนึ่งร้อยล้านสามแสนเก้าหมื่นสามพันแปดร้อยสามสิบเก้า บาท